ดวงคนที่เกิดวันพุธในเดือนสิงหาคม 2568 ครับ เดือนนี้ต้องบอกคนที่เกิดวันพุธเลยว่าอาจจะต้องใช้หลักธรรมะหลักจิตวิทยาดีๆเยอะหน่อยนะครับ หรือว่าหลักคิดที่เป็นหลักคิดดีๆเนี่ยเยอะหน่อย ต้องบอกคนวันพุธตรงๆเลยว่าเตรียมรับแรงกระแทกไว้สักนิดหนึ่งในเดือนสิงหาคมนี้ มีบางอย่างมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือว่าไปรู้ความจริงว่าใครหวังดีหวังร้ายกับเราอะไรที่เป็นความจริงอะไรที่คุณคิดไปเองนะครับ ถึงจุดเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าจุดเดิมที่คุณอยู่เนี่ยมันคับแคบเกินไป คุณโตกว่าทั้งความคิดโตกว่าทั้งความรู้โตกว่าทั้งความสามารถของคุณที่มันขยายกว้างมากขึ้นแล้ว สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันโตตามไม่ทันคุณแล้วนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดกันนะครับในเดือนนี้หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับ ก็ขอให้กำลังใจทหารกล้านะครับที่ปฏิบัติหน้าที่สู้รบอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ขอให้ได้รับชัยชนะกลับมา ขอให้ปลอดภัยกลับมา แล้วก็ขอฝากความห่วงใยถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ชายแดนพื้นที่ที่อยู่ติดกับการสู้รบเนี่ยขอให้ทุกท่านปลอดภัย ขอให้เทพคุ้มครอง ขอให้พระคุ้มครอง ขอให้ทุกคน ได้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับ รายละเอียดในเดือนนี้นะครับ คนวันพุธได้ไพ่ Tower ได้ไพ่ Death พระแม่กาลีเหยียบอกพระศิวะได้ไพ่ Death พระยมได้ไพ่5ดาบ พระรามปราบกุมกันครับขอโทษครับ5ไม้พระรามปราบกุมกันแล้วก็ไพ่8ไม้นะครับไพ่ Tower เนี่ยบางอย่างบางคนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเนี่ยพังลงมานะครับการสูญเสียอะไรบางอย่างการเสียหายของเสียอะไรบางอย่างนะครับหรือว่ามีปัญหากับคนสนิทนะครับหรือเช่นคนที่รู้ไส้รู้พุงนะครับมีศัตรูในบ้านในเรือนเกิดขึ้นหรือว่ามีคนหมั่นไส้มาหาเรื่องถึงที่แบบนี้ก็ได้แต่ด้วยชะตาของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยมักจะไปสร้างสิ่งดีๆไว้กับคนอื่นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วก็อย่าวิตกกังวลซีเรียสกับคำทำนายจนเกินไปนะครับเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะตั้งใจลดน้ำหนักหรือว่าตั้งใจอะไรมากจนเกินไปจนเกิดอาการที่เรียกว่าหักโหมหรือว่าซีเรียสตึงเครียดจนเกินไปแล้วมันกลับมาเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่ดีก็ขอให้คุณทำให้มัน เป็นกลางมากขึ้น เบาบางมากขึ้นแล้วกันหรือว่าอะไรที่ตั้งใจแล้วไม่สำเร็จเนี่ยก็ต้องกลับมาอยู่บนความพอดีนะครับทำอย่างมีความรู้หรือว่าแสวงหาเส้นทางแสวงหาแนวทางใหม่ๆในการทำนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการเล่นกีฬาไว้หน่อยนะครับเส้นกีฬาที่มีการปะทะการแตกหักการบาดเจ็บหนักๆนะครับนะจากการเล่นกีฬาได้ในอย่าหักโหมมากนะครับหรือว่าระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมากกว่าเดิมดู safety ต่างๆดีๆนะครับพูดแล้วก็แก้เคล็ดสักหน่อยแล้วกันนะครับในเดือนนี้ถ้าทำได้คนวันพุธอยากจะให้แก้โดยการ รู้หรือทุบซ่อมสร้างมุมใดมุมหนึ่งของบ้านเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับไม่ต้องทำด้วยตัวเองก็ได้ยอมเสียเงินนะครับยอมเสียเงินจ้างช่างมาทำให้อย่างนี้ก็ได้เพื่อเป็นการแก้เคล็ดให้ดวงตัวเองนะครับเช่นแต่ว่าถ้าแบบเล็กๆน้อยๆเช่นถ้าหลอดไฟดวงไหนมันเสียเปลี่ยนแล้วไม่ดีหรือว่ามันใกล้จะขาดพร้อมกันทั้งบ้านแล้วจับหลอดไฟเปลี่ยนทั้งบ้านไปเลย นะครับ ถ้าให้ดีไม่ต้องเปลี่ยนเองจ้างช่างไฟมาเปลี่ยนให้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัดใจเปลี่ยนไปเลยตัดใจใช้แบบนี้เพื่อแก้เคล็ดให้ตัวเองไปเลย นะครับเดือนนี้อะไรถ้ามันจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บแบบตกใจหรือว่าเปลี่ยนใจกันไปง่ายๆสักนิดนึงเนี่ยก็ถือว่าอย่าตกใจปล่อยคิดซะว่ามันเป็นไปตามดวงเป็นไปตามธรรมดาของโลกนะครับปล่อยมันไปอย่าเสียดายนะครับความรักเป็นไพ่พระแม่กาลีเหยียบอกพระศิวะไพ่เดชนะครับสื่อถึงพลังแบบ ของการจบสิ้นแบบเสียสละบางอย่าง ถึงจุดที่ต้องจบลงเพื่อเกียรติของคุณเพื่อการปล่อยวางนะครับความรักบางคู่เนี่ยอาจจะเจอจุดเปลี่ยนเจอคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่สถานการณ์ทุกอย่างมันบีบคั้นและบอกให้คุณแล้ว จบแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับอะไรแบบนี้การงานของคุณเป็นไพ่เดทเหมือนกัน ก็พูดตรงๆว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆปรับโครงสร้างปรับระบบใหญ่ๆที่คุณจะต้องวิ่งกันขาขวิดเพื่อให้คุณอยู่ในจุดสำคัญฉะนั้นระวังเรื่องของการเลิกจ้างการบอกเลิกสัญญากระทันหัน เนี่ยนะครับแล้วคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ทำงานเป็นชิ้นทำงานที่แบบ จ่ายกันเป็นชิ้นเป็นซื้อขายเป็นรอบๆเนี่ย ต้องรอบคอบเรื่องของสัญญานะครับระวังเรื่องของการโดนขโมยผลงานหรือว่าการเล่นแง่ของอีกฝ่ายหรือว่าการจ่ายช้าอีกฝ่ายต้องบริหารจัดการการเงินดีๆนะครับคนทำงานประจำในเดือนนี้มีเกณฑ์สูงมากๆที่จะลาออกเปลี่ยนสายงานหรือว่ารับบทบาทใหม่อย่างไม่ทันตั้งตัวเป็นคำสั่งที่เราเลือกไม่ได้อะไรเช่นนี้ครับทำใจไว้เลยนะสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดเครียดลึกๆล้าลึกๆล้าเรื้อรังเครียดเรื้อรังจนกลายเป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะฝังใจนะครับ การเงินอยากหาเงินอยากรักษาไว้อยากชนะแต่มันเหนื่อย เดือนนี้การเงินเต็มไปด้วยการแข่งขันความขัดแย้งการต้องตามทวงต้องแบบต่อรองนะครับการแข่งรับงานประมูลงานหรือบางคนเจอเหตุการณ์คนอื่นไปสร้างเรื่องสร้างนี่ไว้แล้วเราต้องไปตามไปล้างไปเช็ดอะไรเงี้ยการเงินมีสติเยอะๆเลยเช่นกันแล้วทางรอดอยู่ตรงไหนไพ่ทำนายมานะครับไพ่บอกไว้ชัดเจนเลยครับในตำแหน่งทางแก้บอกเลยว่าต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยเหมือนต้นไม้ที่รากเดิมมันเริ่มเน่าต้องกล้าตัดต้องปักรากใหม่ตัดคนที่ไม่ควรตัดออกไปจากชีวิตนะครับเดือนนี้คนวันพุธทำบุญเยอะๆหน่อยหรือว่าพยายามฟังอะไรดีๆฟังอะไรที่มันเป็นสมาธิฟังอะไรที่มันเป็น feel good feel good เข้าไว้นะครับคือต้องเติมพลังใจให้ตัวเองเยอะๆนะครับนะอยากจะเสริมพลังใจให้ตัวเองเนี่ยให้ถวายพวงมาลัยอาจจะเป็นพวงมาลัยดาวเรืองพวงมาลัยสวยๆกล้วยน้ำว้าแก่พระพิฆเนศก็ได้สวดคาถาโอมศรีคเนศายะนมหา108จบก่อนนอน7วันนะครับเพื่อเติมพลังใจเพื่อเติมพลังบุญให้ตัวเองนะครับแล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยจะช่วยอุปสรรคขจัดอุปสรรคออกไปได้นะครับหรือถ้าไม่ชอบแบบนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนอุบัติเหตุที่มีผู้พิการอุบัติเหตุมูลนิธิ ผู้พิการบนถนนอะไรแบบนี้ครับทำแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาสำหรับคนที่เกิดวันพุธครับอันนี้คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพุธนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับนะและใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เนี่ยฝากเยอะๆเลยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบางคนเข้ามาชมอย่างเดียวแล้วก็ ถือว่าเป็นการให้ค่าครูกันไม่ต้องให้ค่าขนมผมก็ได้แต่ให้ค่าครูกันโดยการกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ